สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ Toyota Corolla Cross Minorchange ในปี 2025 นะครับ จะมีการปรับปรุงแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เป็น Lithium-ion ขนาด 0.82 kWh นะครับ และยังผลให้ประหยัดขึ้นนะครับ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตร ค่าตัวเท่าเดิมนะครับ ไม่เพิ่มราคาแต่อย่างใด จากแบตเตอรี่เดิมนะครับ ที่ใช้ Nickel metal Hydride นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Lithium-ion เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงดันไฟฟ้าก็จะนิ่งนะครับ อยู่ที่ 207.2 โวลต์นะครับ เป็นแบตแบบ 56 เซลล์ ความจุไฟฟ้า 4 แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าอันนี้ได้เสถียรขึ้นนั่นเองนะฮะ ส่วนทางด้านสนนราคาของเจ้า Corolla Cross Minorchange ในปี 2025 นะครับ จะแบ่งรุ่นย่อยออกมาเป็น 4 รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่รุ่น 1.8 Sport Plus ราคาอยู่ที่ 999,000 บาท รุ่นที่ 2 รุ่น HEV Premium ราคาอยู่ที่ 1,094,000 บาท รุ่นที่ 3 รุ่น HEV Premium Luxury ราคาอยู่ที่ 1,204,000 บาท รุ่นที่ 4 นะครับ จะเป็นรุ่น GR Sport ราคาจะอยู่ที่ 1,254,000 บาท มีการรับประกันตัวรถนะครับ นานถึง 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโล ในรุ่นไฮบริดนะครับ จะมีการรับประกันในระบบแบตเตอรี่ไฮบริดนาน 5 ปีโดยไม่จำกัดระยะทางนะครับ ส่วนทางด้านไฮไลท์ที่สำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับไฟหน้า LED ไฟท้ายใหม่ กระจังหน้าใหม่ ล้อ two-tone 18 นิ้วใหม่ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold กล้องรอบคันนะครับ ได้มาตรวัด Full Digital มาให้ด้วย ได้ระบบ All Speed Active Cruise Control with Stop and Go ที่มาให้แล้วนะครับ สามารถทำงานได้ถึง 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเดิมนะครับ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าดีขึ้น สำหรับในรุ่น Premium Luxury นะครับ จะได้หลังคากระจกแบบ Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยไฟฟ้า ที่ชาร์จไร้สาย Wireless Charger จอกลางทัชสกรีนขนาดใหญ่ 10.5 นิ้ว ระบบเสียงรอบทิศทาง JBL ลำโพง 9 ตำแหน่ง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย Wireless Charger ได้กรองอากาศป้องกัน PM 2.5 มาให้นะครับ ได้ถุงลมนิรภัยมากถึง 8 ตำแหน่ง สำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota Corolla Cross Minorchange นะครับ ก็อย่างที่ได้ทราบไปนะครับว่าก็คือจะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ นั่นก็คือ 1.8 ลิตรไฮบริดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 98 แรงม้านะครับ ที่ 5,200 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดที่ 142 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที จะจับคู่มากับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแบบ Permanent Magnet Synchronized Motor นะครับ ที่มีแรงม้าถึง 72 แรงม้า แรงบิด 163 นิวตันเมตรนะครับ จะให้กำลังสูงสุดเนี่ย 122 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ก็อย่างที่ทราบไปนะครับว่าสำหรับตัวเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงแบตใหม่นะครับ จากตัว Nickel metal Hydride นะครับ มาเป็น Lithium-ion นะครับ ยังผลให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ค่าตัวเท่าเดิม และนี่ก็คือไฮไลท์เด็ดๆของเจ้า Toyota Corolla Cross Minorchange นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับทาง CAR Magazine Thailand ของเราต้องจากลากันไปก่อนนะครับ ติดตามข่าวคราวรถยนต์ใหม่ได้ที่ช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ